สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้เล็กจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาพริกใบหงิกนะคะ ดูค่ะ พริกใบหงิกนะคะมันจะไม่สวยเลยและมันจะไม่ติดลูกดกนะคะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม ไม่ติดลูกดกเลยนะคะ นี่เราจะต้องมาแก้ปัญหานี้นะคะค่อยๆฉีดไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ถ้าอยู่ในสภาพนี้ก็คือให้เด็ดออกนะคะเด็ดออก ให้ฉีดบ่อยๆนะคะ ฉีดบ่อยๆ นะคะพริกของเรานะคะจะไม่ใบหงิกแบบนี้เนาะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าทำยังไงไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้จะมาพาแก้ปัญหาพริกใบหงิกนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะ มาเตรียมนี่นะคะก็คือเราจะใช้ถัง วันนี้เล็กใช้ถังสีนะเราจะใช้ในการแช่เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนนิดนึงนะคะ โอเค จะล้นละ นี่ประมาณนี้นะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราจะแช่ปูนนะคะวันนี้เล็กใช้ปูนแดงนะใครจะใช้ปูนขาวก็ได้นะคะพอดีเรามีปูนแดงและปูนแดงเนี่ยเป็นสูตรในการเอาไฟออกได้ด้วยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยววันหน้าเล็กมาทำให้ดูนะว่าทำยังไงและเราทำแล้วเห็นผลจริงนะคะไฟเม็ดใหญ่มากนะที่ที่หลังนะคะท่านผู้ชมที่ต้นคอเลยไปที่หลังนะอันนี้เดี๋ยวเล็กจะมาบอกนะคะวิธีเอาไฟออกนะคะไฟเม็ดใหญ่ๆนะถ้าใครต้องการเอาออกนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้ปูนแดงในการแช่นะคะเพื่อเราจะเอาไปแก้ปัญหาพริกที่ไม่สวยขึ้นราใบหงิกแล้วก็มีมดมากวนนะคะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ ปูนก็ซื้อมา ประมาณถุงละห้าบาทนะคะท่านผู้ชมห้าบาทไม่เกินสิบบาทนะจำไม่ได้แล้วนะคะซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วโอเคเราก็เอามาแช่เลยนะคะ แช่ลงไปหมดนี่เลยนะ นี่ นี่นะคะแช่ลงไป ใส่น้ำเปล่านะคะ แป๊บนึง อ่า นะคะทำแบบนี้นิดนึงนะคะ นี่ให้ปูนมันละลายออกมา นี่นะคะไม่ต้องเอาออกหมดนะ ให้เป็นสีแบบนี้นะคะแล้วเราก็ปล่อยไว้ แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะให้ตะกอนมันนอนลงนะคะหลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำนี้ไปฉีดนะคะป้องกันพริกใบหงิกค่ะคนที่รักพริกชอบการปลูกพริกนะคะใช้สูตรนี้ในการป้องกันแล้วก็จริงๆปูนตัวนี้นะคะกันยุงด้วยนะคือแช่แล้วเราไม่ต้องใช้ทรายอะเบตมาแช่ต่อนะคะก็คือยุงมันจะไม่มาไข่นะคะท่านผู้ชมถึงมาไข่ก็ ไม่รอดนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะกลายเป็นยุงตัวที่บินบินได้เนาะ อ่า แช่ไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวผ่านไปหนึ่งคืนแล้วเราจะนำมาแก้ปัญหาพริกใบหงิกกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเล็กทำยังไงนะคะ เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะ อ่า ทีนี้เราก็มาดูที่น้ำปูนใสของเรานะคะ พอแช่ลงแล้วนะคะ ปูนมันก็จะตกตะกอนลงไปข้างล่างนะ อาจจะมีฝุ่นหน่อยนะคะ เพราะว่าเล็กไม่ได้ปิดฝานะ ทีนี้เล็กจะใช้กระบอกฉีดเล็กๆนี้นะคะ ในการฉีดพริกของเรานะ นี่ นี่นะคะ ถังนี้คือเล็กใส่ปูนเท่าที่เห็นนะ แล้วก็เอาไว้แบบนี้เลยนะคะ ขังไว้แบบนี้เลย และเราสามารถนะคะนำไปฉีดพริกป้องกันใบหงิกได้ผลดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ท่านผู้ชมดูพริกต้นที่เล็กใช้นะคะ จะแตกต่างกันมากทั้งทั้งที่พันธุ์เดียวกันนะคะ อ่า เราก็ฉีด เลยนะคะ นี่ ฉีดลงไปที่ใบพริกนะคะ จะสังเกตว่าพริกกำลังจะติดลูกนะคะท่านผู้ชม มันอาจจะมีใบหงิกบ้างแต่ไม่รุนแรง แต่ว่ามันก็ติดผลติดลูกนะคะ ติดดอกนี่ไง นะคะ นี่เห็นไหม นี่ โดยรวมคือดีเลยอะค่ะ เนี่ย คือสัปดาห์หนึ่งฉีดสองหรือสามครั้งก็ได้นะคะท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยค่ะ พริกต้นใหญ่สวยเลยล่ะค่ะ นี่ นี่คือเราป้องกัน อันนี้อยู่สูงหน่อยนะคะ อาการใบหงิกนะคะของพริก ทำแบบนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ เราก็ฉีดลงไปเลย ต้นแรกที่เล็กถ่ายให้ดูนะคะ ก็จะตัด ตัดยอดออกนะคะ แล้วเราก็ฉีดป้องกันไว้แบบนี้ ฉีดเรื่อยๆนะคะ เหมือนต้นนี้นะ มันก็จะแก้ปัญหาได้นะคะ นี่ นี่ค่ะ พริกก็สวยนะคะท่านผู้ชม นอกเหนือจากนั้นถ้าเราอยากให้ดกเราก็ใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ หรือเป็นเครื่องดื่มชูกำลังเป็นกะปินะคะ สำหรับคนที่ ไม่ได้มีปุ๋ยคอกนะคะ หรือไม่ได้หมักน้ำหมักต่างๆไว้นะคะ ฉีดไปเลย หมดหนึ่งกระบอกนี้เลยนะคะ ก็คือ ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าเอ่อเอามา ตวงอีกนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องตวงก็คือทำแบบนั้นไปเลยเนาะ โอเคจะหมดแล้วนะคะ นี่ นี่แหละค่ะวิธีแก้ปัญหา นะคะสำหรับคนที่ปลูกพริกแล้วใบหงิกนะคะ ใบหงิกไม่สวยเลย เป็นสาเหตุของการที่ทำให้พริกไม่ดกไม่ติดลูกนะคะ ถ้าพริกใบหงิกแล้วก็คือคนปลูกพริกจะอารมณ์เสียเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ นะ อย่าลืมทำนะคะ สูตรนี้เห็นผลแน่นอนจ้า ฉีดบ่อยๆนะคะท่านผู้ชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล็กด้วยนะคะ wealthy rich channel แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ